สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันนางสาวธนพรผู้ชัยแสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าร่องมรสุมกำลังแห้งพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแห้งพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรงค่ะ และสำหรับพายุโซนร้อนกำลังแรงบัวลอยค่ะ บริเวณแขวงบอลิคำไซประเทศลาว มีแนวโน้มสิอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและคาดว่าสิเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะ โดยพายุลูกนี้บ่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆชั้นต่ำและกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่ค่ะ มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะก็พบว่ามีกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็เช่นเดียวกันค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีลมแรงโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร และนครพนม คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจสิเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่